ไม่ร้อนว่ะ
เพื่อนร้อนไปกับกูเปล่า
ไปไหม ไปปะแม่งวันนี้กูเพลียๆว่ะเรียน หนักด้วยอ่ะกูขอตัวกลับก่อนแล้วกันมึงสองคนอ่ะไปกันได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้เว้ย แต่อย่าลืมคืนนี้นะมึง เข้าใจปะเออเออ
มาเบี้ยวพวกกูนะเว้ย
เข้าใจป่ะ
เออได้หมดอ่ะกูอ่ะ
เดี๋ยวกูโทรไปอีกทีนึงมึง
ได้
คืนนี้เจอที่ห้องกูอย่า
โอ้ยมึงดูดีแม่งดีดมองเทพ
เฮียกูสวยกว่าอีกพวกมึงอ่ะไอ้พวกเฮีย
เอ้ยไอ้เหี้ย
ดูดิดูดิ
มึงยิ้มหวานดิ
เฮ้ยมึงคนนั้นสวยเว้ย
เออ
ดูดีเว้ย
เออแม่งเด็ดอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะนี่สวยผมเลยอ่ะ
เฮ้ย เจอกันบ๊ายบายเดี๋ยวกูโทรไปอีกทีนึง
ฟ้า
ค่ะมาแล้วค่ะ
เฮ้ยฮัลโหลไอ้แมนว่าไงวะ เฮ้ยจริงดิคืนเนี้ย ใครไปมั่งวะเฮีย เออแม่งทำไม่รู้ดีเลยสัตว์ช็อตเด็ดเลยเฮีย เออกูไปแน่3 ทุ่มเจอกันเว้ย เออเจอกันเพื่อน
When there is love, I can't wait to talk about it when things get rough. I like to walk with you when it's night. I like to be the light that's missing and remind you every minute of the future isn't written, not yet.
เฮ้ยแมนเปิดดิอยู่ไหมวะ เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
เปิดละ
เฮ้ยมีอะไรอยู่ไหมวะ
เจน
เฮ้ย
เพื่อนใหม่
มึงมานั่งนี่ก็ได้มึงมานี่มานั่งนี่มานั่งนี่เลย
ขอบคุณมาก
เออเอาเลยตามสบายเว้ย
สวัสดีครับชื่อโอครับชื่ออะไรครับ
เจนค่ะ
ครับ
ชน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 
เอ้ย
โอ้เบียร์หมดไม่ชนเลย
ครับ
โด ชนก็ไม่กิน
เปิดใหม่เปิดใหม่เปิดใหม่
เมาใช่ปะ
เฮ้ยไม่ต้องไปส่งก็ได้
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เฮ้ย เกรงใจอ่ะไม่ต้อง
เฮ้ยไม่เป็นไร ไป เสียค่ะแล้ววันนี้ไม่ไปเล่นห้องหนูเหรอคะ
อ๋อวันนี้เสียติดธุระแต่เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวเสียตรงไปนะที่รัก
โอเคค่ะได้ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยใครวะ ออกมาเลยนะเว้ย ยิงไส้แตกแน่มึง
เชี่ยอะไรวะถ้าตำรวจมา
เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ฮะ เยี่ยยา ทำไงดีวะ เฮ้ย เหี้ย เหี้ย
เฮียตอนเปิดประตู
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยปลุกกูมาแต่เช้าเลย
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงรีบเข้ามาก่อนดิ
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย กูกลัวนะเว้ย
เออเป็นเฮียอะไร
แม่งดูใต้หมอนดิ
เฮียตอนมึงซื้อกระเป๋าใหม่มาเหรอ
กระเป๋าเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
ไอ้เชี่ยต๊อดเวรละไหมล่ะ
สัตว์เอ้ย
ไอเนี่ยใช่ที่กูคิดใช่ป่ะ
เออ
มึงเอามันมาจากไหน
เมื่อคืนน่ะ ตอนที่กูกำลังกลับหออ่ะ มีคนฆ่ากันกูแม่งเสือกไปอยู่ผิดที่ดีที่รอดมาได้กระเป๋าสีดำแม่งอ่ะน่าสงสัยกูเลยเก็บกลับมาด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ย ทิ้งเถอะคุกเลยนะเว้ย
เออดิที่กูเรียกพวกมึงมาอุตส่าห์เนี่ย
กระเป๋านี้หลายล้านเลยนะมึง
จากที่กูคำนวณอ่ะ 6-7 ล้านได้อ่ะ
3 คนคนละ2 ล้านกว่า
เออดิ แล้วมึงจะทำไหมล่ะไอ้แมน
เย้กูทำดิ
เชี่ยแม่งตอบเร็วเลยนะมึงอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยใครไม่ทำก็โง่แล้ว
เออดิ มึงอ่ะจะทำไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงทำกูต้องทำดิวะ
เออทำมาดีแล้ว
ว่าแต่แล้วกูจะเริ่มมันยังไงเนี่ย
หาลูกค้าก่อนดิ
เออดิ
Work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard, work hard, play hard.
Work, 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 work. Diamonds all in my ring, nigga. Gold watches, gold chain, nigga. 100,000 champagne, nigga. Yeah, my money insane, nigga. Yeah, I'm making it rain, nigga. But I was just on a plane, nigga. Buying gear, flying here. Fuck what you heard, it's my time of year. If I'm in the club, I get 100 stacks. I'm always rolling up so I can love it.
เฮ้ยรถเมย์อยู่ไหนวะเนี่ย นาฬิกาก็ไม่มีสัตว์อี รถเมย์ไอ้เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยแมนหยุดเลย
อะไร
ไปไหน
กูจะกลับบ้าน
หยุดเลยหยุดคุยกับพวกกูก่อนหยุดเลย
อะไรมึงอะไร
มึงทำอะไรผิด
อะไร
ไอ้เหี้ยเมื่อวาน
อะไรมึงบอกมา
เมื่อวาน
เราไปไหนกันมา
กูไปวิทย์กันมาเว้ยกูเจอน้องเนย
เออน้องเนย
เนยไหน เนยไหน
น้อง
เห็น
เด็ก
เนย
รูปมึงด้วยเห็นรูปมึงด้วย
พวกมึงหรือเปล่า เด็กพวกมึงหรือเปล่า
อย่า เด็กมึงเลยสัตว์
ไม่ใช่เด็กมึงเลยอ่ะ
พอ
เด็กกูอะไรกูไม่ได้ไปวีฟ
เฮ้ย
หายแม่งกูอ่ะ
เชื่อซอสไปจีบอ่ะ
เออ
อะไร
กูแม่งจะเข้าไปจีบอ่ะถามว่ามีแฟนยังครับเขาบอกอ่ะมีแล้วอ่ะเฮีย
ชื่ออะไร
ชื่อเวเฮียพ
เวนาย
หน้า
อกูเห็นรูปในโทรศัพท์
เว้ย หน้ามึง
หน้ามึงชัดเลยแมน
แห้วเลยพวกกู
ตาย
แฮวแฮวแฮว
กลับ
เฮียนึกว่ากูจะปิดพวกมึงได
ทำกับกูได้ไง
้
แม่ง
ปิดพวกมึงไว้
ฮิตในโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบเรียลไทม์พร้อมโชว์สดๆจากศิลปินสุดป๊อปและลุ้นรับของรางวัลสุดชิค So Pop Network สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 5 โมงเย็น Pop Connect with Music Pop VIP.
ข่าวสดจาก BU ขณะนี้ได้มีรายงานเข้ามาว่าเกิดการแพร่ระบาดของยาเสพติดขึ้นในมหาวิทยาลัยกรุงเทพอย่างหนัก ได้มีการจับกุมผู้ค้ายาได้หนึ่งรายเรียบร้อยแล้ว ทางเรากำลังติดตามและขยายผลต่อไป หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราจะรีบรายงานให้ทราบสถานการณ์ดวงนิมิตรายงาน
พี่จูนนี่หว่าไอ้เหี้ย เวรนะกูไอ้เหี้ย ทำไงดีวะ
ไอ้เหี้ย ทิ้งเหอะคุกเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยพวกมึงทำกูต้องทำดิวะคุกเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยพวกมึงทำกูต้องทำดิวะ
เชี่ยแมนเออว่าไง ไอ้เหี้ยจริงดิ เนี่ยกูก็ดูข่าวเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย เอาไงว่ามึงกับกูอ่ะ ไม่น่าเลยไอ้เหี้ยจูน มึงกับกูไม่น่าชวนมันทำเลยไอ้เหี้ย เออ มึงอ่ะ ซ่อนตัวก่อนนะเว้ย กูก็จะซ่อนเหมือนกันเนี่ยไอ้เหี้ย วะไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยเว เชี่ยเว อะไรวะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เชี่ยเว
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงยังไม่ชื่อต๊อด
ไอ้เสียมวันนั้นมึงยังไม่ตายเหรอวะ
เฮ้ย มึงลากมันออกมาดิ
โอ้ยเหี้ยอย่าดิ
เสียค่ะเสร็จหรือยังคะฟ้ารอนานแล้วนะคะ
อีกแป๊บเดียวจ้ะ
ฟ้า ฟ้าใช่ไหมเนี่ย ฟ้าช่วยด้วย ช่วยด้วยฟ้า ฟ้า ฟ้าช่วยด้วย ฟ้า ฟ้า
พูดมากน่ารำคาญเอามานี่สิเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ฟ้าอย่าดิฟ้า ฟ้า ฮะ ไอ้เหี้ยฝันนะเนี่ย โอ้ แม่งยา โอ้ยแม่งเหี้ยยานี่หว่า ไม่ใช่ฝันนี่หว่าเหี้ยโอ้ยตื่น โอ้ยเหี้ย
หนึ่งคนบนพื้น ที่ไม่อาจขัดขืนผู้คิดชะตา สั่งให้แพ้ตลอดมาให้ดวงตาและใจเจอทางตันหนึ่งคนที่ท้อ จนอยากที่จะพอและอยากจะถอย ทิ้งชีวิตให้หลุดลอย จากข้างบนที่สูงเพื่อจบมัน เคยเป็นฉันที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เอง แต่พอได้ยืนข้างบนที่สูงฉันก็ได้รู้ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็นยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดู